ไปที่อำเภอท่านทำแบบนี้หรือยัง ท่านที่อยู่ด้วยกันแบบไม่จดทะเบียนสมรสที่ลูกเกิดมาเนี่ย ท่านทำแบบนี้หรือยังหรือมีเฉพาะมีชื่อพ่อในใบเกิดมีชื่อพ่อในทะเบียนบ้านดูแลกันทุกวันอย่างเงี้ยยังไม่พอค่ะ เพราะถ้าถึงเวลาเป็นขึ้นมาต้องไปถ้าเกิดญาติเขาหัวหมอขึ้นมาเราปิดประตูไม่ให้ญาติมายุ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกไร้เดียงสาทุกวันเนี้ยฟังอาจารย์อยู่แต่ลูกยังไร้เดียงสาอยู่เลยอะ แล้วเมียก็หรือว่าเมียหาไม่เจอแล้วมีแต่ลูกอะ จะรับรองบุตรได้ไหมถ้าขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่ง ขอบคุณพี่สามากค่ะขอบคุณมากต้องไปที่ศาล ขอคำสั่งศาลให้พ่อรับรองบุตรได้ค่ะแล้วเอาคำสั่งศาลมาค่ะขอบคุณพี่สามากค่ะเนี่ยค่ะพี่สาอยู่สงขลานะฮะ ติดตามพี่สาได้พี่สานี่จะเป็น เอฟ ซี รุ่นแรกๆของอาจารย์นะฮะที่มีความรู้ทางด้านผู้จัดการมรดกเอาไปแก้ปัญหาเคลียร์ทรัพย์สมบัติเรียบร้อยหมดแล้ว หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์รุ่นแรกๆก็สามารถ